เหนือกว่าศีลห้าคือกุศลกรรมบท10อันที่จริงแล้วศีลห้านั้นไม่ใช่ข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติขึ้น แต่เป็นข้อปฏิบัติที่มีอยู่ก่อนแล้วในสังคมอินเดียโบราณ และเป็นธรรมประจำใจของมนุษยชาติทุกๆยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะในยุคใดสมัยใด มีพระพุทธเจ้าหรือไม่ มนุษย์ก็มีศีลห้าเป็นธรรมประจำใจมาโดยตลอด เพื่อให้เกิดสันติภาพในการอยู่ร่วมกันเป็นสังคม ส่วนข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้สอน เป็นผู้บัญญัติเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ หลักกุศลกรรมบท10และ อกุศลกรรมบท10โดยได้ระบุรายละเอียดของสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำเอาไว้อย่างจำเพาะเจาะจงกว่าศีลห้าเล็กน้อย เพื่อให้ชัดเจนมากขึ้นสำหรับการนำไปปฏิบัติ แต่ทั้งนี้ อยากจะเน้นย้ำอีกครั้งว่า ธรรมะในพระพุทธศาสนาทุกข้อทุกประการ ไม่ว่าจะเป็น หัวข้อธรรมใดๆก็ตามล้วนเป็นเพียงคำสอน ไม่ใช่คำสั่งไม่ใช่ข้อห้ามไม่ใช่กฎหมายไม่ใช่ข้อบังคับ คำว่าเวรมณี สำหรับคฤหัสถ์ชาวบ้านฆราวาสทั้งหลายจึงหมายความว่าเครื่องเว้นควรเว้นหรือเว้นเสียบ้างเท่านั้น เช่นวันโกนวันพระวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันสำคัญของชาติวันนักขัตฤกษ์ต่างๆวันเกิดของตนเองหรือคนในครอบครัวจึงควรถือเป็นโอกาสอันดีที่จะละเว้นจากการทำชั่วเสียบ้าง เป็นต้น ส่วนสิ่งใดที่ทำผิด ล่วงละเมิดไปแล้วก็ไม่ควรวิตกกังวลมากจนเกินไป หลักกุศลกรรมบท10ที่จะกล่าวต่อไปนี้ก็เช่นกัน เป็นเพียงข้อปฏิบัติเพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิตให้เป็นไปในทางกุศลเท่านั้น ไม่ใช่กฎข้อบังคับที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดจนทำให้เกิดความอึดอัด ไม่เป็นธรรมชาติแต่อย่างใด กุศลกรรมบท10คือทางแห่งกรรมดีอันจะนำไปสู่สุคติมี10อย่างคือกายกรรม3ได้แก่ 1. เว้นจากการทำร้ายทำลายชีวิต 2. เว้นจากการถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้ 3. เว้นจากการประพฤติผิดในกาม วจีกรรม4ได้แก่ 4. เว้นจากการพูดเท็จ 5. เว้นจากการพูดส่อเสียด 6. เว้นจากการพูดคำหยาบ 7. เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ มโนกรรม3ได้แก่ 8. ไม่โลภคอยจ้องอยากได้ของเขา 9. ไม่คิดร้ายเบียดเบียนเขา 10. มีสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องตามธรรม ส่วนอกุศลธรรมบท 10 ก็ได้แก่ทางแห่งกรรมชั่ว อันจะนำไปสู่ทุกขติทั้ง 10 ประการ ที่ตรงข้ามกับกุศลกรรมบท 10 ข้อนั่นเอง ในบรรดาหลักปฏิบัติทั้ง 10 ข้อนี้ ข้อที่ 10 คือการมีสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องตามธรรมนั้น เรียกได้ว่าเป็นข้อที่สำคัญมากที่สุด เพราะต่อเมื่อสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นแล้วเท่านั้น บุคคลจึงจะสามารถปฏิบัติตามหลักกุศลกรรมบท 10 ได้อย่างสมบูรณ์ มิฉะนั้นแล้ว ความเข้าใจที่ผิดที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็จะทำให้ไม่สามารถตัดสินได้ว่าอะไรควรทำอะไรควรเลี่ยง ที่ว่าการมีสัมมาทิฏฐิคือการเห็นถูกต้องตามธรรมนั้นคืออะไร ก็คือการรู้และเข้าใจว่าอะไรคือบุญ อะไรคือบาป อะไรคือสิ่งที่ควรกระทำ อะไรคือสิ่งที่ควรเว้น อะไรเป็นประโยชน์ อะไรเป็นโทษ ใครคือผู้ที่ควรเคารพ ซึ่งความรู้ที่ถูกต้องนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการสดับคำของพระพุทธเจ้าอยู่เนืองๆ แล้วพิจารณาตามจนกระทั่งเกิดปัญญา เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องขึ้นในจิตใจ ด้วยเหตุนี้ท่านจึงตรัสว่าไม่มีบาป ไม่มีอกุศลใดที่จะเลวร้ายไปกว่ามิจฉาทิฏฐิอีกแล้ว และก็ไม่มีกุศลใดที่จะมีประโยชน์ที่มีคุณไปมากกว่าสัมมาทิฏฐิ ถ้าสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นแล้ว คือไม่ต้องห่วง แต่ถ้าสัมมาทิฏฐิไม่เกิด ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ ต่อให้ทำบุญ ทำกุศลแค่ไหน อกุศลก็ยังเกิดได้ ใส่บาตรอยู่ยังบาป เพราะใจคิดไม่ดีกับพระ หรือคิดโลภอยากได้บุญ พอใส่บาตรเสร็จก็ยกมือขึ้นท่วมหัว เจ้าพระคุณขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยเถิด อะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือบางคนทำบุญแล้ว แทนที่จะสบายใจกับหงุดหงิด คิดอกุศลไปกันใหญ่ว่าทำบุญทุกวันแต่ทำไมยังไม่ถูกหวยสักที ทอดกฐินทุกปี แต่ทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นเลย แบบนี้คือมิจฉาทิฏฐิเต็มขั้น เพราะที่จริงแล้ว การใส่บาตรและทำบุญทอดกฐินนั้น ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการถูกหวย หรือการมีชีวิตที่ดีขึ้นเลย แต่เพราะมีมิจฉาทิฏฐิจึงสามารถดึงสองเรื่องนี้มาเกี่ยวกันจนได้ ทำให้แทนที่ทำบุญแล้วจะได้บุญกลับได้บาปแทน